คุณผู้ชมครับวันนี้ 16 มีนาคม เชื่อว่าน่าจะเป็นความหวังของใครหลายๆคนนะครับกับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นะครับทีนี้ถ้าไปดูในฝากฝั่งของการเมืองเองไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นการทิ้งทวนในช่วงโค้งสุดท้ายของรัฐบาลในชุดนี้ที่จะหมดวาระหรือเปล่านะครับเพราะว่าครม.นั้นเพิ่งจะมีมติครับในเรื่องของการกำหนดประเภทแล้วก็รูปแบบของสลากกินแบ่งรัฐบาลในรูปแบบของสลาก 6 หลักและตัวเลข 3 หลักนะครับและก็เป็นในรูปแบบของการจำหน่ายแบบดิจิทัลด้วยหวังที่จะทำให้มีการเพิ่มทางเลือกในการซื้อสลากกินแบ่งที่มีช่องทางที่ถูกกฎหมายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะถ้าเรามาดูตัวเลขของผู้ที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อช่วงปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมจะพบว่าคนไทยกว่า 24 ล้านคนเลยนะครับที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ที่น่าตั้งคำถามก็คือในกลุ่มนี้ครับมีเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีจำนวนกว่า 700,000 คนนะครับที่เข้าถึงสลากออนไลน์ซึ่งถือว่าเป็นประชากรกลุ่มเสี่ยงนะครับเพราะว่าตามกฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับว่าไม่สามารถที่จะจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีได้นะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นหนึ่งในประเด็นที่เรากำลังจะมาพูดคุยกันในรายการในวันนี้นะครับเพราะในปัจจุบันครับก็ยังมีข้อถกเถียงที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันการเข้าถึงปัจจัยทั้งในเรื่องของการพนันแอลกอฮอล์แล้วก็สารเสพติดนะครับอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับทางตำรวจก็ได้ดำเนินคดีกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังคนหนึ่งนะครับที่ใช้ความมีชื่อเสียงเนี่ยแหละครับไปชักชวนคนให้มาเล่นการพนันที่น่าสนใจก็คือ พบว่ามีเยาวชนเป็นหนึ่งในผู้เสียหายด้วยนะครับอันนี้ทางตำรวจก็กำลังจะเตรียมตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วตำรวจเองก็ได้ฝากเตือนไปถึงผู้ที่มียอดผู้ติดตามในโลกออนไลน์จำนวนมากนะครับถ้าเกิดว่าไปรับจ้างโฆษณาให้กับเพจของการพนันออนไลน์ต่างๆเหล่านี้ก็จะถือว่าผิดกฎหมายด้วยนะครับซึ่งการเข้าถึงการพนันหรือว่าสิ่งหลายๆอย่างที่สังคมอาจจะนิยามกันเนี่ยครับว่าเป็นสิ่งที่เรียกกันว่าอบายมุขเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีความพยายามแก้ไขทั้งในฝั่งของคนที่รู้สึกว่าอยากจะให้ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องถูกกฎหมายนะครับกับอีกฝากฝั่งหนึ่งที่มองว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นการทำให้ไปเพิ่มความเสี่ยงกับเยาวชนเมื่อที่ผ่านมานั้นก็ถือว่ามีปัญหามากเพียงพออยู่แล้วนะครับซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อยเลยครับที่ได้รับผลกระทบไปติดตามจากรายงานครับ
สถานการณ์การเข้าถึงการพนันของเยาวชนไทยเฉพาะต้นปีที่ผ่านมาพบกว่า 42% หรือประมาณ 3.9 ล้านคนเล่นการพนัน ในจำนวนนี้มีคนที่เล่นพนันออนไลน์ประมาณ 3 ล้านคนหรือมากกว่า 10% รองลงมาคือ slot machine ตู้พนัน หวยใต้ดิน และสลากกินแบ่งรัฐบาล ส่วนผลกระทบพบว่าประมาณ1 ใน 3 มีปัญหาขาดเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ความเครียดเสียสุขภาพจิต รวมถึงการเรียน แต่ที่น่าสนใจคือตัวเลขของเยาวชนที่เล่นการพนันกว่า 80,000 คน ติดอยู่ในวังวนของหนี้พนัน ผลพวงจากการเล่นการพนันยังอาจถูกชักจูงเข้าไปสู่เส้นทางของนักดื่มหน้าใหม่ได้ง่าย แม้จะอยู่ในช่วงอายุที่ไม่ถึงเกณฑ์ สำนักงานสถิติแห่งชาติเปิดเผยข้อมูลในปี 2564 พบเยาวชนอายุ 15-24 ปี จำนวน 1.9 ล้านคน ติดแอลกอฮอล์ ดื่มแล้วขับ พลั้งมือทำร้ายคนในครอบครัว โดยมีแอลกอฮอล์เป็นตัวกระตุ้น เช่นเดียวกับการเสพติดกัญชาหลังมีการปลดล็อกเมื่อ 9 มิถุนายน 2565 ศูนย์พิษวิทยารามาธิบดี พบผู้ป่วยจากการได้รับกัญชาและเข้ารับการรักษาเพิ่มขึ้น เฉพาะมิถุนายนถึงสิงหาคม 2565 มีจำนวนกว่า 212 คน และมีสารที่พบรวมด้วยบ่อย อย่างกระท่อม แอลกอฮอล์ และสารในกลุ่มแอมเฟตามิน ซึ่งในจำนวนนี้ 75 คนเป็นผู้ไม่เคยใช้ หรือได้รับกัญชามาก่อน ยังไม่นับรวมผู้ป่วยที่ได้รับสารกัญชาที่ผสมในอาหารโดยไม่รู้ตัวอีกจำนวนมาก นี่เป็นผลกระทบส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการเข้าถึงปัจจัยที่นิยามกันว่าสิ่งอบายมุขนั่นทำให้ท่าทีของภาคประชาชนที่เป็นห่วงสุขภาพของเยาวชนลุกขึ้นมาคัดค้านและยื่นข้อเสนอต่อพรรคการเมืองที่กำลังจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นให้ทบทวนแนวคิดปลดล็อกอบายมุขถูกกฎหมายเพราะอาจมีผลกระทบมากกว่าประโยชน์ทางเศรษฐกิจนั่นคืออนาคตของเยาวชน
คุณผู้ชมครับทั้งหมดที่ว่ามานี้คือหนึ่งในข้อกังวลของภาคประชาสังคมนะครับที่กังวลแล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวจัดเวทีเสวนาเสียงประชาชนกับอบายมุขถูกกฎหมายมองนโยบายเลือกตั้ง 66 นะครับพร้อมกับเปิดผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนต่อกรณีเหล้ากัญชาเสรีบุหรี่ไฟฟ้ากาซีโนแล้วก็การพนันถูกกฎหมายการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายนะครับเพื่อที่จะส่งไปถึงบรรดาพรรคการเมืองต่างๆที่กำลังจะมีการเลือกตั้งในเร็วๆนี้นะครับเนื่องจากเชื่อว่าที่ผ่านมานั้นมีความพยายามที่จะผลักดันให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกกฎหมายมากยิ่งขึ้นครับ อย่างเมื่อ 2 ธันวาคม 2564 นะครับคุณผู้ชม สสในสภา 310 ต่อ 9 เสียงครับมีมติให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex นะครับซึ่งครอบคลุมถึงการจัดเก็บรายได้และภาษีธุรกิจกาสิโนถูกกฎหมายรวมถึงมาตรการในการป้องกันและแก้ปัญหาบ่อนการพนันผิดกฎหมายการแพร่ระบาดของตู้เกมพนันไฟฟ้าและการพนันออนไลน์ครับ และหลังใช้เวลาศึกษาอยู่ปีกว่านะครับเมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาครับสภาก็เห็นชอบกับรายงานฉบับนี้ด้วยเหตุผลว่าจะเป็นการจัดระเบียบการพนันในรูปแบบต่างๆหารายได้ใหม่จากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับก่อนที่จะส่งต่อให้รัฐบาลนั้นรับไม้ต่อซึ่งก็คาดว่านะครับจะมีผลการผลักดันกันต่อในรัฐบาลสมัยหน้านี่ก็เป็นข้อกังวลอีกข้อหนึ่งของเครือข่ายภาคประชาสังคมเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านั้นในเดือนตุลาคม 2564 นะครับนายชัยวุฒิธนาคมนานุสรณ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่ากำลังศึกษาข้อกฎหมายเรื่องการที่จะทำให้บุหรี่ไฟฟ้านั้นถูกกฎหมายนะครับโดยให้ข้อมูลว่าเวลานี้ 60 กว่าประเทศให้การยอมรับนะครับเพราะสามารถลดอันตรายต่อสุขภาพประชาชนได้มากกว่าโดยเฉพาะกรณีคนที่ยังไม่สามารถเลิกบุหรี่ได้นั่นเองครับ ขณะที่กลุ่มผู้ประกอบการเองก็เคยมีความพยายามที่จะเสนอให้ขยายเวลาการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับไปจนถึงตี 2เลยครับยกเลิกเวลาห้ามขายจากบ่าย 2ถึง 5 โมงเย็นและพิจารณากำหนดพื้นที่พิเศษการท่องเที่ยวยามค่ำคืนด้วยนะครับโดยให้ขายตั้งแต่ 11 โมงถึงตี 4 โดยเหตุผลเพื่อส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันและขับเคลื่อนด้านการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เป็นผล เมื่อคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาตินั้นไม่เห็นด้วยครับนี่ยังไม่นับรวมการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดอีกนะครับท่ามกลางข้อสังเกตเรื่องมาตรการกำกับดูแลนะครับขณะที่ร่างพรบกัญชงกัญชาก็ยังคงค้างในการพิจารณาในสภาด้วยครับ